Test 1 2สวัสดีทุกท่านนะครับผมโก้เจ้าป่าเขย่าโลงนะครับนะฮะวันนี้ฮะจบกันด้วยดีสกาโจ vs Disney นะครับผม วันนี้นะฮะโปสเตอร์สีเขียวนะครับเป็นรายการ เจ้าป่าเขย่ากองนะครับวันที่2ตุลาคม 2021 นะครับผม คือเมื่อ2วันที่แล้วอะครับ มันมีข่าวของ กรณีสกาโจ ScarlettJohansson นะฮะกับ Disney ฮะสตูดิโอใหญ่ของฮอลลีวูดนะครับผม มีข่าวออกมาว่า มันจบแล้วนะฮะกรณีนี้ฮะที่ฟ้องร้องกันไปนะครับมันจบลงแล้วนะฮะ นี่ฮะสกาโจ ScarlettJohansson นะครับ เธอคนนี้นะครับผม ทาง THR ฮะ The Hollywood Reporter ฮะ สำนักข่าว บันเทิงชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะครับเขาได้รายงานว่า ScarlettJohansson นี่ฮะ นักแสดงชื่อดังที่รับบทเป็น Black Widow ครับ นาตาชาโรมานอฟฮะของสตูดิโอมาเวลเนี่ยฮะ ได้ออกแถลงการฉบับใหม่ ที่เป็นการยุติการดำเนินการทางกฎหมายแล้วนะครับ กับทาง Warner Brothers นะครับผม คือเขายุติแล้วนะฮะทาง สกาโจเนี่ยเธอได้ยุติ บทบาท ทางกฎหมายแล้วนะครับ แล้วก็ให้ข่าวว่า ดีใจนะฮะที่ได้ตกลงกับทางวอลต์ Disney ลงตัวแล้วนะฮะ แถลงการเธอนี่ก็บอกว่าภูมิใจมากอะไรอย่างนี้ฮะผม ที่ได้ทำงานร่วมกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา และเธอเองก็มีความสุขที่ได้มีมิตรภาพความสัมพันธ์อันดีกับทีมงาน ที่ Disney นะฮะ ก็หวังจะได้โอกาสร่วมงานกัน อีกในอนาคตนะฮะผมเหมือนกับว่า ตกลงกันแล้วเรียบร้อยแล้วฮะแบ่งผลประโยชน์กันลงตัวแล้วแล้วก็ อยากจะทำงานกับทีมงาน ทีมนี้อีกก็คือ Disney เนี่ยฮะ จะได้ร่วมงาน โปรเจกต์ใหม่ๆในอนาคตกับ Disney อีกนะครับผมนะฮะ นี่ฮะเป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะครับผม เพราะว่ากรณีของสกาโจกับ Disney นี่ครับ ใช้เวลา เคลียร์กันนะครับ ใช้เวลาเคลียร์ปัญหากันนะครับ ประมาณ 2 เดือน เศษๆ 2 เดือนครึ่งนะครับผม ทางสกาโจเนี่ยฮะ ได้ส่งทีมกฎหมายเมื่อเดือนกรกฎาคมอะฮะ ส่งทีมกฎหมายของเธอไปฟ้อง Disney นะฮะ กรณี ละเมิดข้อตกลงในการจัดฉายหนัง Black Widow นะครับ เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ เพราะว่า Black Widow เนี่ยเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ใช้เงินทุนสูง แล้วก็ ทางสกาโจเนี่ย เธอก็เป็น นักแสดง A-list นะฮะ นักแสดงชั้นดี มีการต่อรองที่สะเทือนวงการนะฮะ พูดอย่างนี้ดีกว่า สะเทือนวงการได้อะไรอย่างนี้ฮะผม นะฮะ คือทาง Disney เนี่ยฮะผิดข้อตกลง คือเอาหนังเรื่องนี้ฮะ ไปลงสตรีมมิ่งด้วย ลง2แพลตฟอร์มอะครับ พร้อมกันนะฮะ ลงโรงหนังด้วย ลงสตรีมมิ่ง Disney Plus ด้วย แบบเสียเงินเพื่อดู เสีย 30 เหรียญให้ Disney Plus เพื่อจะได้ดู Black Widow นะครับ ที่อเมริกา เนี่ยฮะ แล้วในส่วนนี้แหละ Premier Access 30 เหรียญเนี่ยฮะ ที่ต้องจ่ายเพื่อที่จะดูหนัง Black Widow ใน Disney Plus นะฮะ ทาง ScarJo เนี่ย ไม่ได้รับในส่วน รายได้ตรงนี้นะ นี่ไง ทางสกาโจอ่ะ ได้แค่รายได้ที่ฉายในโรง ตามข้อตกลงแรกไง แล้วอยู่ๆอ่ะ Disney อ่ะ ผิดข้อตกลงในตอนแรกที่จะเอาฉายในโรงอย่างเดียว 90 วัน แล้วจะเอาไปลงแพลตฟอร์มอื่น หลัง 90 วันนะครับ คือทาง Disney อ่ะ ต้องเอาลงในโรงหนังอะฮะ 90 วันก่อน ถึงจะไปลง Disney Plus ได้ แต่ Disney ไม่ทำอย่างนั้นนะครับ Disney ไม่รอ 90 วันนะครับผม <laughs> ไม่รู้ เอา อะไรมานะฮะ คือแบบปรับตัวอย่างรวดเร็ว ถึงขั้นยอมผิดสัญญาก็ยอมนะฮะ แล้วค่อยไปแก้กันทีหลัง พูดอย่างนี้ดีกว่า ผิดสัญญาก่อนนะฮะ แล้วค่อยไป เคลียร์กันทีหลัง อย่างนี้ฮะ Disney อ่ะ ค่อยไปเคลียร์กันทีหลัง ไม่ต้องรอ 90 วันครับ Disney บอกเฮ้ยเอาลงพร้อมกันเลยทั้ง Disney Plus ด้วยนะฮะ แล้วก็ลงหนัง พอลงพร้อมกันอย่างนี้ทั้ง2แพลตฟอร์มเนี่ย มันทำให้คนดูฮะบางส่วนนะฮะ เสียเงิน 30 เหรียญ ใน Disney Plus ไง มันทำให้รายได้ในโรงหนังอะฮะ ส่วนที่สกาเลตจะได้อะครับ มันลดลงไป นี่ไง นะครับ มันลดลงไปแล้วสกาโจเนี่ยเขาก็เสียรายได้ในส่วนนี้หลายล้านเหรียญนะฮะ หลายล้านเหรียญนะครับผมนี่ไง เธอก็ไปฟ้องร้องนะฮะละเมิดตรงนี้ฮะ แล้วก็เป็นกรณีที่ได้รับความสนใจจากวงการฮอลลีวูดนะครับผม มีถึงขั้นมีนักแสดงเช่นเอมมาสโตนนะฮะที่เล่นครูเอล่าครับผม แล้วก็ หนังเรื่องครูเอล่าเนี่ยฮะที่เอมมาสโตนเล่นน่ะก็เข้าโครงการของ Disney ด้วยครับคือลง2แพลตฟอร์มอ่ะพร้อมกันไง ลงทั้ง Disney Plus และลงหนังด้วย มันทำให้ ทางเอมมาสโตนอ่ะผมคิดว่าน่าจะเสียรายได้เหมือนกับสกาโจเนี่ยฮะ แต่ทางเอมมาสโตนเนี่ย การมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย การเป็นคน จะเป็นสกาโจที่คนส่วนใหญ่รู้จัก มากกว่าฮะ เป็นคนที่ มีคนสนใจเยอะกว่าทางเอมมาสโตนไง เพราะเธอเล่นเป็นแบล็กวิโดว์อะไรแบบหนังมาเวลแบบยิ่งใหญ่มาแบบเป็น10 ปีอะฮะผม แบบระดับโรเบิร์ตดาวนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะคนมันจับจ้องไงเวลาเธอทำอะไรอ่ะมันจะสะเทือนวงการนะฮะ แล้วก็ สำหรับเนี่ยฮะ สำหรับคดีความเนี่ย ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ฮะ มันเกิดมาจากนะฮะ มันเกิดมาจากการเปลี่ยนผ่านไงในยุคโควิดนะฮะ ที่ จะมีคำถามขึ้นมาว่าในอนาคตเนี่ยฮะผู้ชมอะฮะจะเลือกบริโภค ความบันเทิงอย่างไรนะฮะ แล้วก็ผู้สร้างสรรค์นะผู้สร้างหนัง สตูดิโอเนี่ย จะได้รับการตอบแทนอย่างไรเช่นกันมันคือแบบ อันเนี้ยเขาเรียก เปลี่ยนยุคอะฮะเปลี่ยนยุค เปลี่ยนผ่านยุคอะฮะ แล้วก็จะมีการแบ่งประโยชน์กันใหม่ แบ่งผลประโยชน์อะไรกันใหม่นะฮะนะครับผมเหมือนวงการเพลงอะฮะผม ตอนเปลี่ยนจาก ซีดีเป็นสตรีมมิ่งอะฮะ อะไร YouTube Music อะไรพวกเนี้ย iTunes อะไรพวกเนี้ย YouTube Music อะไรเงี้ยฮะ เปลี่ยนผ่านตรงนั้นมามันก็จะต้องมีการแบ่งผลประโยชน์ ต่างๆกันใหม่นะครับผม นะฮะใช่ไหมฮะเนี่ยและไอ้วงการเนี่ย วงการหนังฮอลลีวูดเนี่ยมันก็จะเป็นเช่นนั้นนะฮะ นะครับผมไอตอนนี้ฮะวงการ music วงการเพลงอ่ะ มันลงตัวแล้วนะครับ มันมีการแบ่งผลประโยชน์ทางสตรีมมิ่งลงตัวแล้วก็ มันจบไปแล้วนะฮะที่ว่าเป็นพวก CD เทปอะไรอะฮะมันจบไปแล้วนะฮะก็คือมันจะมาที่สตรีมมิ่งอย่างเดียวแล้วก็มันมีการแบ่งผลประโยชน์ที่ชัดเจนแล้วไงฮะถูกไหมฮะ มีการ disrupt มา stream แล้ว มันก็จะมีแค่กลุ่มเล็กๆอะครับที่เก็บแผ่นเสียงอันนี้เป็นกลุ่มเฉพาะเล็กๆเท่านั้นเป็นกลุ่มพรีเมียมอะไรอย่างงี้ฮะ แต่ว่าพวกเทปอะไรอะซีดีอะไรมันจบแล้วนะฮะก็คือมันมาทาง stream แล้วอะแล้วไอ้วงการเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันแหละ วงการหนังอะฮะ แต่ตอนจบเนี่ยไม่รู้จะจบยังไงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับผม นะฮะต้องดูกันนะ เพราะมันอุตสาหกรรมคนละอย่างกันนะฮะ อุตสาหกรรมของหนังอะฮะ มันจะเรื่องหลักอะครับคือเรื่องของภาพ กับเสียงควบคู่กันนะแต่วงการเพลงเนี่ย เนื้อหาหลักคือเสียงไง มันต่างกันนะฮะมันต่างกันมันไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ ไอสินค้านะฮะสินค้าที่ออกมาผลิตออกมาน่ะ ของหนังเนี่ยมันคือภาพ vision นะฮะแล้วก็เสียง ควบคู่กันนะ แต่ทาง music อะ ผลผลิตที่ออกมาคือเสียงอย่างเดียว นะฮะ MV อะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องรองอะฮะมันไม่ใช่เรื่องปัจจัยหลัก นะฮะผม ต่อนะฮะ โดยหลังจบศึกครั้งนี้อะฮะ มันก็มีความ happy ทั้งสองฝ่ายนะครับผมทาง Disney ด้วยแล้วก็ ทางสกาโจด้วยนะฮะเพราะว่า พอเขาเคลียร์กัน happy เสร็จอ่ะ มันจะมีโปรเจกต์ที่ทางสกาโจกับ Disney อ่ะได้เริ่มคุยกันแล้วก็ได้เริ่ม วางแผนทำกันแล้ว ก่อนหน้าที่จะมีกรณีบาดหมางกันนะฮะผมก็คือเนี่ย Tower of Terror เนี่ยฮะ นะครับผม เนี่ยฮะเห็นไหมฮะสกาโจเนี่ยจะเป็นสาวย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยในยุคทองของสตูดิโอฮอลลีวูดนะครับผมว่านะ ในยุคพวกนู้นฮะอะไรอ่ะ50อะไรพวกนี้แหละ40 50อะไรอย่างเงี้ย นะครับผม คือสกาโจเนี่ยจะเป็นนักแสดงนำหญิงนะฮะก็คือจะเล่นด้วยจะแสดงนะฮะแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับเรื่องนี้ Tower of Terror เนี่ยน่าสนใจนะเป็นแนวอะไร ระทึกขวัญแล้วก็ผจญภัยเนี่ยผมว่า คือ Tower of Terror เนี่ยในรูปเห็นไหมฮะเนี่ย Hollywood Tower Hotel เนี่ย อันนี้ในรูปเนี่ยฮะมันเป็นเครื่องเล่นนะฮะผม เครื่องเล่นของ Disney นะครับ เป็นเครื่องเล่น อยู่ใน Disney Park อะฮะ หนังเรื่องนี้ฮะคาดว่าจะฉายในปี 2023 นะครับ นะฮะ นะฮะ ทีนี้ฮะไอเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่า ไอการตกลงกันนะครับระหว่าง Disney กับสกาโจเนี่ย ที่ปิดฉากดราม่ากันนะฮะปิดฉากดราม่าเนี่ย มันไม่มีการเปิดเผยนะฮะเอาใช่ไหมฮะ ว่าตกลงแบ่งผลประโยชน์กันเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นข้อทางกฎหมาย ไม่มีทางเปิดออกมาได้หรอกฮะยากมาก แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะมันเป็นข้อตกลงทางกฎหมายว่าประมาณว่า ประมาณนะอันนี้ผมคาดว่านะอย่างนี้นะก็คือเหมือนกับ Disney อะฮะ แบ่งประโยชน์ให้ แล้วก็ต้องเซ็นกันไงเซ็นเพื่อเขาเรียกว่า ห้ามเปิดเผยสัญญานี่แหละ <laughs> ห้ามเปิดเผยสัญญา ต่อภายนอกอะไรอย่างนี้ฮะ คือรับรู้กันแค่คู่กรณี แบ่งเงินกันใช่ไหมแบ่งผลประโยชน์แบ่งเงินอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็ต้องเซ็นไง ซึ่งในสัญญาเนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งบอกอาจจะบอกว่า ห้ามเปิดเผยอะฮะ ต่อสาธารณะอะไรอย่างนี้แหละ นั่นแหละ ฮะเป็นสัญญาประมาณนี้อะฮะ นะมันก็เลยไม่มีใครรู้นะฮะผมแม้แต่ THR เนี่ย The Hollywood Reporter ก็ไม่รู้นะฮะว่า มีการแบ่งกันเท่าไหร่ แต่ทางสื่อยักษ์ใหญ่อะทาง ไอเนี่ยทางพวกเอเย่นอะไรพวกเนี้ยทางกลุ่มเอเย่น ดารานะฮะ แล้วก็สื่อยักษ์ใหญ่เนี่ย เขามองว่าสกาโจเนี่ย ก่อนหน้าที่จะ ฟ้องร้อง ที่ Disney ผิดสัญญาเอาหนังไปลงสตรีมมิ่งเนี่ย เธอได้รับอยู่ก่อนแล้วนะฮะ20 ล้านดอลลาร์ เธอได้รับอยู่ก่อนแล้ว20 ล้านนะฮะ แล้วจะได้เพิ่มเติมอีกนะฮะ คือ 20 บวกอะ หลังจาก ที่ตกลงกันในรอบนี้ จบดราม่านี้ฮะ เธอจะได้บวกไปอีก บวกไปของเดิม 20 ใช่ไหมฮะ ของเดิม 20 นี้ อันนี้ได้มาแล้ว แล้วก็จะได้บวกเพิ่มมาอีก ไอ้ที่บวกเพิ่มเนี่ย อาจจะหลายล้านดอลลาร์นะฮะ แล้วก็พอรวมของเก่าเนี่ย ไม่เกิน 40 ล้านนะฮะ คือเธออาจจะได้บวกอะประมาณ ผมคิดว่านะ จากของเดิม 20 แล้วเธออาจจะได้บวกเพิ่มอะ ประมาณ 10 ล้าน ผมว่านะ ผมว่า 10 ล้าน เธอได้บวกเพิ่มมา คือเธอได้จากการเล่นหนัง Black Widow เนี่ย ผมมองว่านะ 30 ล้านเหรียญ 30 ล้านนะฮะ สำหรับสกาโจนะ แต่ถ้าเกิดบอกว่า 40 ล้านเนี่ย ผมว่าเยอะไปนะฮะ ไม่ใช่นะ ผมว่า เพราะมันในช่วงโควิดอะไรด้วย ในการตกลงเนี่ย มันก็ต้องประนีประนอมไงฮะผม ไม่ได้ว่าสกาโจจะได้อยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหมฮะ ไอ้ทางนู้นเขาก็มีเหตุ เป็นสตูดิโอยักษ์ใหญ่ ในอนาคตเนี่ยต้องร่วมงานกันอีกนะฮะ เพราะทางสกาโจเองก็บอกว่าอยากจะร่วมงานกับ Disney อีกไงฮะ เพราะว่าเธอเกิดจาก Disney นะฮะผม นี่ทางสกาโจเนี่ยฮะ เธอโด่งดังเพราะ Disney ด้วยส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าป้อนหนังอะไรให้เธอแบบเยอะแยะไปหมดใช่ไหมฮะ เหมือนกับโรเบิร์ตดาวนี่เนี่ยฮะ ก็ ดังเพราะ Disney มาเวลไง เธอก็อยากร่วมงานกับทีมงานที่คุ้นเคย ที่ร่วมงานกันมาอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมี 30 ล้านนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยบวกลบกันไปก็ว่าไป แต่น่าจะ 30 ล้านดอลลาร์นะฮะ นะครับ แต่ผมมองว่า Disney เนี่ย ทำไม่ดีนะ ผมว่าทำไม่ดีในช่วงหนึ่งก็คือว่า ช่วงที่ พอตัวเองอะฮะ พอสตูดิโอ Disney เนี่ยเอาไปลง Disney Plus อะฮะ แล้วก็เงียบอะทำตัวเงียบอะฮะถูกไหมฮะ ตัวเองผิดสัญญาแล้ว ตัวเองผิดสัญญาแล้วทำตัวเงียบไง แล้วจนสกาโจเนี่ยมาฟ้องร้องอะเพราะว่าเงียบไงฮะ <laughs> คือแบบ มันดูไม่ดีนะครับผม เป็นสตูดิโอยักษ์ใหญ่อย่างเงี้ยฮะไม่ใช่แบบสตูดิโอเล็กๆไง สตูดิโอยักษ์ใหญ่แล้วแบบมาผิดสัญญาแล้วแบบทำเงียบๆอะไรเงี้ยจะกินเงียบอะฮะถ้าเกิดเขาไม่ ไม่ร้องไม่โวยวาย ก็ไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะ มันไม่ดีนะครับผมมันเสียภาพลักษณ์องค์กรนะ คือองค์กร Disney เนี่ยคนรู้จักอะไรกันเยอะแยะขายหนังไปทั่วโลกคนรู้จักเป็นพันล้านคนนะฮะผม เป็นพันล้านนะคนรู้จักเนี่ยคือชื่อแบรนด์มันดังไง แล้วมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันเสียภาพลักษณ์นะฮะผม มันเสียภาพลักษณ์องค์กรนะฮะ ผิดข้อตกลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วนักแสดงผู้หญิงเนี่ย ได้เงินค่าตัวนะครับน้อยกว่าผู้ชายอยู่แล้วนะฮะ คือไม่น่าจะไปแบบ เอาเปรียบกันนะฮะผม นะฮะ ผู้ชายเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ เอานี้ของฮอลลีวูดนะเอาแค่ฮอลลีวูดก่อนนะฮะ ผู้ชายเนี่ยจะได้ค่าตัวเนี่ยมากกว่าผู้หญิงนะฮะ มากกว่า ประมาณ 25% อะไรอย่างเงี้ยฮะ มากกว่านะฮะ 25% เนี่ยฮะทางนักแสดงหญิงเนี่ยเขาได้ค่าตัวน้อยอยู่แล้วนะครับยังจะไปเอาเปรียบเขาอีกอะไรเงี้ยมันก็เสียภาพลักษณ์องค์กรนะฮะดูไม่ค่อยโอเค นะครับผม นะฮะ ทีนี้ฮะ มันก็ มีนักแสดงหญิงนะฮะไม่เยอะนะครับที่ได้ ค่าตัว20ล้านเหรียญนะฮะ มีน้อยมีไม่กี่คนนะครับที่ได้นะฮะ คือต้องอยู่ในช่วงสูงสุดของอาชีพจริงๆนะถึงจะได้20ล้านเหรียญนะฮะ ต้องพีคในช่วงนั้นนะครับผม ตอนนี้สกาโจเขาอยู่ในช่วงสูงสุดแล้วนะฮะ คือ เห็นเธอเนี่ยดังมานานแล้วนะคือเห็นเธอดังมาแบบ เกือบ20ปีอะฮะคือเล่นหนังมาเกือบ20ปีเล่นหนังมา20ปีแล้วเนี่ย แต่จริงๆแล้วนะครับสกาโจเนี่ยฮะ เธออายุอะฮะ36ปีนะครับ คือเธอเล่นหนังตั้งแต่แบบยังเด็กเลยฮะยังวัยทีนอะไรอย่างเงี้ย เธอเล่นหนังเนี่ยก่อน15อีกนะฮะ เป็นหนังแบบหนังเด็ก อะไรเลยอ่ะ ในปีที่แล้วอะฮะ ปี 2019 ดีกว่าไม่ใช่ปีที่แล้วนะฮะ เป็นปี 2019 นะครับ เป็นปีทองและเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของสกาโจนะฮะ เพราะว่า ทาง เธอเนี่ยได้ปิดฉากจาก Avengers เนี่ย Endgame แล้วก็เข้าชิงออสการ์เนี่ย2ตัวนะครับในปีเดียวเนี่ย จากดารานำหญิงนะฮะ Marriage Story ไง สุดจริงไงเรื่องเนี้ย <laughs> ผมดูใน Netflix อ่ะ สุดยอดคือมันสุดนะฮะ Marriage Story เนี่ยฮะเล่นกับอดัมไดเวอร์ครับผมสุดจริง เข้าชิงดารานำหญิง แต่ไม่ได้แต่พลาดไปนะครับ พลาดไปก็ได้แค่เข้าชิง แล้วก็อีกเรื่องอ่ะเข้าชิงดาราสมทบ จากเรื่องโจโจ้แรบบิทนะครับผมของไทก้าไวติตี้ฮะ เข้าชิงดาราสมทบคือในปีเดียวกันเลย ปี 2019 แต่เธอก็พลาดไปนั่นแหละฮะ นั่นแหละก็คือหนัง3เรื่องนี้ฮะในปี 2019 อ่ะมันทำให้เธอยิ่งใหญ่นะฮะ แล้วก็ค่าตัวอะไรเธอก็สูงขึ้นมากนะครับผม คือได้ หนังแมสหนังอเวนเจอร์แล้วก็หนังรางวัลนะฮะเช่น Marriage Story กับ Jojo Rabbit นะครับผม คือการได้ค่าตัว 20 ล้านเหรียญเนี่ย มันแทบจะไม่มีนะฮะในฮอลลีวูดของดาราหญิงนะ ดาราชายเนี่ยมี ดาราชายมีนะฮะแต่ดาราหญิงเนี่ย ผมให้ไม่มีดีกว่า ต่อการเล่นหนังหนึ่งเรื่องนะ ถ้าเกิดมีก็คนสองคนแหละฮะ เอาให้เป็นว่า แทบจะไม่มีดีกว่า เพราะนักแสดง เอลิทบวกอะฮะ เอาแบบ ดังๆของหญิงนะ ของผู้หญิงเนี่ยฮะ เพดานอ่ะจะอยู่ที่15 ล้านนะครับผม15 ล้านเหรียญนะฮะผมเช่นใครบ้าง แองเจลิน่าโจลี่เนี่ยฮะ จูเลียโรเบิร์ตนะครับผม เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ พวกนี้ฮะ15 ล้านเหรียญนะครับพวกนี้ฮะ พวกนี้เขาชื่อดังมากแล้วก็มีรางวัลอะไรต่างๆด้วยนะครับ พวกนี้ฮะ15 ล้านแต่เนี่ยฮะ ระดับ20 ล้านเลยอ่ะ คืออยู่ในช่วงจุดสูงสุดของเธอแล้วนะครับสกาโจเนี่ยในตอนนี้ฮะ คือจุดสูงสุดของเธอนะครับผม นะครับแต่ทีนี้ฮะ พอเมื่อก่อนอ่ะจะมีโจลี่ใช่ไหมฮะจูเลียโรเบิร์ตเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์พวกเนี้ย แต่วงการบันเทิงเนี่ย มันก็มีมาและมีไปนะครับ ถ้า เพราะว่าจะมีคลื่นลูกใหม่อะครับเข้ามาไงคลื่นลูกใหม่เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาใช่ไหมฮะ รุ่นเก่าเนี่ย ก็ต้องพัฒนาฝีมือ ขายฝีมือขึ้นนะฮะ นะครับ เด็กใหม่มาเนี่ยบางทีเด็กที่มาขึ้นใหม่เนี่ยก็อาจจะมีฝีมือด้วยแล้วก็ยังได้ความสด ได้ความสดนะฮะแล้วก็มีฝีมือ แต่พอผ่านจุดพีคไปแล้วเนี่ยฮะมันก็จะตกละความสดเนี่ยจะตกใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องไปเก็บกินในเรื่องของฝีมือการแสดงอะไรอย่างนี้ฮะ ประสบการณ์ต่างๆนะครับผมก็เหมือนกับชีวิตการทำงานนะครับผม ทีนี้ฮะไอ้พวกที่มันขึ้นมาเนี่ย มันก็มีหลายคนนะฮะดาราหญิงตอนนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเลยสั้นๆเลยนะ ยกตัวอย่างสั้นๆดาราที่ เพิ่งขึ้นมานะฮะในช่วงนี้ดาราหญิงนะครับผม เช่นเอมม่าวัตสันเนี่ยฮะ นี่ฮะเอมม่าวัตสันนี่ฮะ ซ้ายมือสุดนะครับผมเนี่ยฮะ Little Woman เนี่ย คือเอมม่าวัตสันเนี่ยเธอโด่งดังจากแฮร์รี่พอตเตอร์ไงฮะใช่ไหมฮะ เป็นเฮอร์ไมโอนี่อะครับผม แล้ว ไอ้หนังที่เป็นจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งเรื่องนะก็คือ Beauty and the Beast นะฮะผม เจ้าชายอสูรนะฮะ โฉมงามกับเจ้าชายอสูรนั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะเพราะว่า เธอได้รับเงินจากเรื่องนี้อะฮะ ประมาณ10 ล้านเหรียญนะครับผม แล้วเธออายุน้อยด้วยนะเอมม่าวัตสันนะครับ เอมม่าวัตสันนะฮะอายุ30 ปีนะครับผม30ถ้วนเลย ตอนปีนี้30แล้วก็ ในอายุ30ของวงการฮอลลีวูดเนี่ย เป็นที่รู้จัก มานานแล้วด้วยไงเอมม่าวัตสันนะฮะ อายุน้อยเป็นที่รู้จักของคนดูมานาน คนดูรู้จักเธอนานมากนะฮะ เนี่ยฮะ มันเธอก็เลยพุ่งแล้วฮะตอนนี้กำลังขึ้นมานะฮะเอมม่าวัตสันเนี่ยฮะผมว่าอีกไม่กี่ปีอะฮะ เธอจะโด่งดังนะฮะแต่ว่าต้องรักษา คุณภาพการแสดงด้วยนะครับผม ได้ความสดแล้วต้องรักษาการแสดงอะไรอย่างนี้ด้วยฮะ อายุเท่านี้อายุแค่นี้นะครับได้30ล้าน ได้10ล้านเหรียญนี่ไม่ธรรมดานะฮะ ช่วงก่อนโควิดเนี่ยเธอก็เล่น ไอสี่ดารุณีเนี่ย Little Women เนี่ยฮะนี่ฮะ Little Women เนี่ย มันเป็นหนังรวมดาว หญิงอะฮะ รวมดาราหญิงพุ่งแรง รวมดาวหญิง ที่กำลังขึ้นมาของฮอลลีวูดนะฮะ เนี่ยเช่นซาเช่โรแนนเนี่ยฮะอันนี้ฮะ ซาเช่โรแนนเนี่ย อันนี้ผมฟันธงว่าเธอมาแน่ซาเช่โรแนนอะเพราะว่าเธออายุน้อยกว่าเอมม่าวัตสันนี่นะฮะ อายุน้อยกว่าเพิ่งอายุ26เองนะฮะ ซาเช่โรแนนแล้ว เธอเข้าชิงออสการ์เนี่ยครับ เข้าชิงออสการ์4ตัวแล้วนะฮะ ซาเช่โรแนนอะ เข้าชิงออสการ์ Atonement ใช่ไหมฮะ Brooklyn อะไรอะ Lady Bird แล้วก็ Little Women เนี่ยฮะ อายุน้อยมากนะฮะ โซเชียลโรแนนเนี่ย เป็นนักแสดงที่มีฝีมือระดับพระกาฬคนหนึ่งของฮอลลีวูดนะครับ ในอายุเท่านี้ฮะ26 ปีนะฮะโซเชียลโรแนนนะรู้สึกจะเกิดปี เธอเกิดปี 94 นะครับโซเชียลโรแนนนะ แต่ว่าเอมมาวัตสันเนี่ยฮะเกิด 90 นะฮะ แล้วก็จะมีฟลอเรนซ์พูธอีกคนหนึ่ง นั่นแหละที่เล่นเรื่อง Little Women ด้วยนะครับผม เนี่ยคนที่เนี่ยอยู่หน้าสุดเนี่ยฮะฟลอเรนซ์พูธเนี่ยฮะพวกนี้แหละครับ ที่จะขึ้นมา เป็น ขึ้นลูกใหม่ในฮอลลีวูดนะครับผมนะฮะนะฮะ วันนี้นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์นะฮะวันเสาร์ ก็ใครไปดูหนังนะฮะไปดูหนังกันให้มีความสุขนะครับ โรงหนังราคาถูกนะฮะตอนที่แล้วนะครับ ไป หาดูกันได้นะฮะรับชมกันได้สำหรับผู้ที่ มีรายได้น้อยนะครับ นะฮะโรงหนังราคาถูกนะครับผม ตอนที่แล้วไอ้โปสเตอร์สีฟ้านะครับ เจ้าป่าเขย่าตัวหนังนะฮะ นั่นแหละผมพยายามจะหาพิกัด ที่ ราคาถูกแล้วก็สบายกระเป๋านะครับผมโอเคนะครับผมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผมโก้เจ้าป่าเขย่าโลนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ